สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะ เพื่อนๆเคยประสบกับเหตุการณ์เช่นนี้ไหมคะ เวลาที่เรานำบ้านรองของเรานะคะไปตามเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆเขาก็ไม่ทราบว่าเราคือใครนะ เขาก็จะกลับไปที่บ้านรองของเราเนาะ แทนที่เขาจะกลับไปที่บ้านหลักของเรานะคะ ค่ะในคลิปนี้นะคะ บัวบุษบง story ก็จะนำเสนอการแปะลิ้งค์ช่องหลักไว้ในช่องรองนะคะ ตามมาได้เลยค่ะทุกคนคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเข้าไปที่หลังบ้านของเรานะคะ จะเข้าโดยวิธีไหนก็แล้วแต่ท่านสะดวกเลยนะคะ เอาที่เราถนัดเนาะ สำหรับบัวบุษบง story ก็จะถนัดเข้าทางลงชื่อเข้าใช้งาน เอ่อ YouTube Studio นะคะ ก็เข้าไปทางนี้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วระบบก็จะนำพาเราไปที่หลังบ้านของเรานะคะ ตามที่เคยได้บอกกล่าวกันไว้แล้วเนาะ เราก็ปิดหน้าต่างเล็กๆนี้ไปนะคะ หน้าแดชบอร์ดของช่องก็จะปรากฏขึ้นมานะคะ ให้เราคลิกไปที่รูปคทาด้านซ้ายมือนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ค่ะ ให้เราไปที่เพิ่มส่วนนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปที่เพิ่มส่วนแล้ว หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ให้เรามองหาคำว่าช่องเด่นนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปโลดค่ะทุกคน เมื่อคลิกที่ช่องเด่นเข้าไปแล้วเนาะ ก็จะออกมาที่หน้าต่างนี้นะคะ ข้างบนนะคะ ให้เราคีย์ข้อมูลเข้าไปเช่น ติดตามได้ที่ช่องหลักหรือเอ่อตามได้ที่ช่องเด่นแล้วแต่เราเลยนะคะ คีย์ข้อมูลลงไปตรงนี้นะคะ เมื่อคีย์ข้อมูลตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้านล่างที่เป็น เอ่อ รูปแว่นขยายนะคะทุกคนนะ ให้สังเกตรูปแว่นขยายเนาะ เราก็พิมพ์ชื่อช่องของเราเข้าไปเลยนะคะ เมื่อเราพิมพ์ชื่อช่องของเราเข้าไปแล้ว ก็จะปรากฏตัวเลือกขึ้นมานะคะ ให้เราคลิกเครื่องหมายถูก หน้าชื่อช่องของเราเนาะ ค่ะ เมื่อเราคลิกเครื่องหมายถูกหน้าช่องของเราแล้วนะคะ ก็เลื่อนไปทางขวามือนะคะ แล้วก็คลิกคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็ข้างบนจะเห็นมีคำว่าเท่ากับ แล้วก็ชื่อช่องของเราปรากฏอยู่เนาะ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนนี่ค่ะ แล้วก็กดคำว่าเผยแพร่นะคะ เมื่อกดคำว่าเผยแพร่แล้วนะคะ ชื่อช่องของเราซึ่งเป็นช่องหลักก็จะมาปรากฏที่ด้านล่างตรงนี้เห็นไหมคะ นี่ก็หมายความว่าเมื่อเราเอาช่องรองเข้าไปนะคะ ไปติดตามเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะปรากฏช่องหลักอยู่ที่ด้านหลังช่องรองนั่นเองนะคะ เข้าไปเช็คดูกันได้เลยนะคะ นี่ไปที่ช่องรองของเราเนาะ นี่ค่ะ สอง บี บุตรเนาะ คลิกเข้าไปดูเลยเห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้ว ติดตามได้ที่นี่นะคะ บัวบุษบง story นะคะ เขาก็จะเข้าใจเลยนะคะว่าไม่ต้องไปตามช่อง สอง บี บุตรนะ ให้มาตามที่ช่องบัวบุษบง story นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะคะ วิธีการแปะช่องหลักเข้าไปในช่องรองนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ